ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง บางครั้ง คำบางคำเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้สั้นๆ แต่ต้องมีการขยายความถึงเนื้อในนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่อง อันนี้นะครับภัยพิบัติ คือการจะต้านภัยพิบัติเนี่ย แรงปณิธานเนี่ยต้องเร็ว แรงปณิธานต้องใหญ่ นะครับ แรงปณิธานที่เร็วก็คือฉุดช่วยคน ใหญ่ก็คือการร่วมกันตั้งสถานธรรมครับ ก็ จะพูดถึงความหมายนะครับ การฉุดช่วยคนเนี่ย มีอาวุโสบางท่านก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะฉุดช่วยทำไมฉุดช่วยอย่างไรนะครับ คำว่าฉุดช่วยเนี่ยก็คือ มันเกี่ยวพันกับสถานธรรม คือสองอย่างเนี่ยมันเกี่ยวพันกันต้องตั้งสถานธรรม ทุกคนเนี่ย หมายถึงว่าเขาบอกว่า ตั้งสถานธรรมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าขยายความเนี่ยคือร่วมกันตั้งสถานธรรม เพราะว่า ต้องใช้ สถานธรรมแต่ละแห่งต้องใช้ปัจจัยเยอะไม่ใช่ตั้งคนเดียวนะครับ ถ้าตั้งคนเดียวเขาเรียกสถานธรรมครัวเรือนแต่ถ้า ใหญ่เนี่ยก็คือสถานธรรมส่วนรวมนะครับ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมกันร่วมตั้ง แล้วการฉุดช่วยคนเนี่ย ก็คือเมื่อมีสถานธรรมใช่ไหมการฉุดช่วยคนก็คือไปชวนคนรับธรรมะ บางคนก็ยังสงสัยว่าชวนเขารับธรรมะเพื่ออะไร ยุคท้ายปลายกับการปกโปดสามโลกเนี่ย ชวนคนรับธรรมะเพื่อให้เขาได้รับนิรโทษกรรม เพราะทุกคนนะเกิดมาก็สร้างกรรม จะรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีเมื่อทำแล้วก็มีผลเท่ากันนะครับกรรมเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการกินเขาฆ่าเขาล่วงเกินเขา ทำอกุศลกรรมบท10กับเขาเนี่ย ก็จะเป็นกรรมหมด เราก็ชวนเขามารับธรรมะให้เขาได้รับหลังจากเขารับธรรมะเนี่ยเขาจะได้รับนิรโทษกรรม การรับธรรมะก็คือ สาธุชนคนบุญเนี่ยเขามารับธรรมะได้รับนิรโทษกรรม แล้วเราก็ต้อง ชวนเขาหรือ ตั้งปณิธานเพิ่มให้เขาโดยอัตโนมัติอะโดยที่เขาไม่ต้องรู้ตัวก็ได้ คือตั้งปณิธานเพิ่มให้เขาอีกข้อหนึ่งคือปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย ให้เขาได้มีโอกาสได้เข้าโครงการ ได้รับการอภัยทานซึ่งกันและกัน นะโครงการนี้คือให้อภัยทานซึ่งกันและกัน เพราะว่าหนี้กรรมหมด หนี้กรรมนี่เขาเป็นเฉพาะช่วงชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่งนะครับที่เขาสร้างกรรมเนี่ย คือพอการใช้กรรมของเขาก็คือลงยมโลกเหมือนคนติดคุกอะ ติดเป็นวาระวาระพอหมดแล้วก็ออกมา แต่ได้ในคุกอะถ้าได้รับนิรโทษกรรมก็จะออกมาได้ก็คือหมดและไม่ต้องเข้าอีก อันนี้ไม่เกี่ยวกับกรรมที่ทำใหม่นะครับกรรมถ้าทำใหม่ก็ต้องเข้าคุกหรือว่าตกนรกอีก แต่นี้เขาก็เป็นการให้โอกาสอะนิรโทษของเก่าแล้วก็ ให้มาเรียนรู้ไม่สร้างของใหม่ สถานธรรมเนี่ยจึงเกี่ยวข้องกับตรงนี้ สถานธรรมเนี่ยก็มีหน้าที่ทางสอนให้คนน่ะ ละอกุศลกรรมบท10จะได้ไม่ต้องไปตกนรกอีกไง คือรับธรรมะแล้วอะหลายคนยังไม่เข้าใจก็คิดว่ารับเฉยๆคิดว่ารับการนิรโทษกรรมเก่าแล้วก็มาสร้างใหม่อีกได้ ก็จะได้รับนิรโทษกรรมเช่นเดียวกันไม่ใช่นะครับตรงนี้ต้องชัดเจน ทำใหม่เนี่ยไม่ได้รับนิรโทษต้องลงไปรับกรรม แต่เขามีวิธีในการสอน ไม่ให้ทำกรรมใหม่ ส่วนหนี้เวรเนี่ยพระอาจารย์ซือจุนพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ให้มหาอภัยทานหรือว่าให้อภัยเนี่ย เรามาพบกันเนี่ยไม่ใช่บังเอิญไงเรามาชดใช้แล้วก็มารับกัน รับเวรซึ่งกันและกันเนี่ย พอเราเข้าโครงการ ตั้งปณิธานมหาอภัยทานแล้วเนี่ยหนี้เวรก็จะหมด ทั้งสองฝ่ายนะครับหมายถึงผู้ที่ร่วมเข้าเนี่ยเข้าโครงการเนี่ยทั้งหมดแล้วก็ผู้ที่ได้รับ ชื่อรายชื่อหมายถึงว่ามีคนที่มีจิตเมตตาเป็นสะพานบุญให้ อย่างมีคนมารับธรรมะหนึ่งคนแต่ครอบครัวเขาไม่ได้มา ตรงนี้เขาก็เป็นสะพานบุญให้ครอบครัวเขา หมายถึงว่าเขามีคำกล่าวว่ารับธรรมะลูกรับธรรมะหนึ่งคน ฉุดช่วยบรรพชน7ชั้นลูกหลาน9ชั่วคนน่ะ มันก็ต้องมีวิธีการนะครับไม่ใช่ว่านึกเอาเฉยๆวิธีการก็คือว่า เรารับธรรมะเราก็ต้องเป็นสะพานบุญ เอารายชื่อของ ญาติของคนของเราที่ไม่ได้มานะมาถวายอภัยทานให้เขาด้วย เขาก็จะได้รับ นิรโทษเวร ไม่ใช่นิรโทษกรรมนะครับถ้านิรโทษกรรมเนี่ย เราต้องทำชาวป่าเอินป่านะถึงจะได้นิรโทษกรรมแต่นิรโทษเวรเนี่ยคือการเอารายชื่อเข้ามาเข้าเป็นผู้ร่วมโครงการ เหมือน คือมันเป็น เรื่องที่ลึกลับอะบางคนก็ฟังเข้าใจบางคนก็ฟังไม่เข้าใจเหมือนที่ผู้น้อยพูดเรื่องหนี้หายไปไหนใช้พันหยวนน่ะ เมื่อเข้าโครงการแล้วหนี้เวรน่ะมันจะหมด หมายถึงหนี้เวรนะครับไม่ใช่หนี้กรรม ต้องแยกให้ชัดเจน แต่ เมื่อหนี้เวรหมดอะ คือกรรมเนี่ย สาเหตุของกรรมเนี่ยมันจะเกิดจาก มันจะเกิดวิบากมันเกิดจากวิบากนะครับ ถ้าไม่มีวิบากหรือว่าหนี้เวรมาใช้เนี่ยเราก็จะไม่เกิดกิเลสแล้วเราก็จะไม่สร้างกรรม นะมันมีผลเกี่ยวข้องกันตรงนี้ ฉะนั้น ตอนนี้ฟ้าเบื้องบนเมตตาให้เรา นำหลักของอริยสัจหมายถึงว่า อริยะเนี่ยแก้เหตุ สมัยก่อนเราจะแก้แต่ผลป้องกันกันนะป้องกันมันก็มาใหม่เพราะไม่ได้แก้เหตุไง ที่ผู้น้อยเปรียบเหมือน เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราในบ้านเนี่ยถ้าไม่มีกระแสไฟมาเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดไม่ทำงานนะครับ มันก็เหมือนขันธ์ห้าเราเนี่ย ปกติแล้วเรารู้สึกเหมือนว่าเขามีกิเลสเพราะวิบากมันส่งมาตลอดเวลา ถ้าเราแก้พอวิบากหมดเนี่ยมันจะรู้สึกว่างๆอ่ะมันไม่มีเหตุปัจจัยอ่ะ เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มีกระแสไฟมาเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับมันไม่ทำงานมันก็จะหยุดไป อย่างน้อย 50% ทำไม เรามาสถานธรรมแล้วเราจึงได้รับการ อบรมสั่งสอนว่าให้เปลี่ยนแปลงแก้ไขความเคยชิน ไอ้ความเคยชินคือเขาเรียกอนุสัยกิเลสคือมันเคยทำจนชินน่ะตอนกิเลสมามันทำจนชิน มันก็จะไปทำอย่างนั้นน่ะแต่จริงๆถ้ากิเลสไม่มา มันก็ไม่ค่อยมีเหตุปัจจัยเหมือนเครื่องยนต์เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าน่ะ ไม่มีพลังงานคือกระแสไฟหรือน้ำมันมามันก็ไม่ทำงานหรอก มันก็จะสะดวกขึ้นไง แล้วตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับการต้านภัยพิบัติ การต้านภัยพิบัติเนี่ยภัยพิบัติส่วนหนึ่งเกิดจากเจ้าหนี้นายเวร พญามารอสูรเนี่ยเขาส่งเสริมให้มันแรงขึ้นทำให้มีกำลังขึ้นนะ เมื่อ เขาได้รับการอภัย อภัยแปลว่าไม่มีภัยนะครับคือมหาอภัยทานนี่ก็คือไม่มีภัยใหญ่ๆจะไม่มี เพราะเมื่อ เจ้าหนี้นายเวรพญามารอสูรเนี่ย เขาก็มีฐานะทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้เหมือนในตัวของเขาเหมือนกัน เมื่อชาวธรรมเนี่ยหลังจากเราชวนคนรับธรรมะหรือเป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้รับธรรมะเนี่ย ลดฐานะเจ้าหนี้ลูกหนี้ลงเนี่ย สมมุติว่าลดไปสัก100 ล้าน เราหนึ่งคนให้หมื่นคนได้ หนึ่งคนให้หมื่นคนได้ หมายถึงว่าให้อภัยหนึ่งคนลูกหนี้หมื่นคนเขาก็ได้หมด เมื่อเราเข้าโครงการกันเยอะๆเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยเขาก็อาจ เจ้าหนี้นายเวรที่พญามารที่เขามาทวงหนี้เขาก็อาจจะเป็น ลูกหนี้ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเข้าโครงการ เมื่อเขาได้รับการอภัยทานเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นลูกหนี้ เมื่อลูกหนี้เจ้าหนี้มันเป็นเหมือนเหรียญสองหน้า ไม่เป็นลูกหนี้มันก็เลยไอ้ฐานะเจ้าหนี้มันก็เลยหายไปด้วย มันจะหายไปเพราะมันอยู่ในฐานะเดียวไม่ได้อะมันต้องเป็น แล้วเหตุที่เรามาพบกันทุกคนเนี่ยไม่ใช่เหตุบังเอิญ ถ้าเราอ่านธรรมบทของพระพุทธเจ้าเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวพันกันหลายชาติ มาใช้เวรกัน การใช้เวรก็ต้องสร้างกรรมถ้าไม่มีเวรก็ไม่ต้องสร้างกรรม สมัยก่อนไม่ใช่ยุคปกโปดอะ เขาทำไมถึงต้องรักษาศีลนะ รักษาศีลทำสมาธิเนี่ยเพื่อให้ไม่ทำผิดไง เพราะศีลกับสมาธิหรือที่เขาเรียกว่าการเป็นคนดีแล้วความดีจะคุ้มครองอ่ะ คือคุ้มครองไม่ให้เราทำผิด เมื่อเราไม่ทำผิดก็ไม่เกิดบาปเวร ไม่เกิดบาปเวรก็จะปลอดภัยแต่มันเป็นวิธีการที่อ้อมช้า มันไม่เหมือนกับ ยุคนี้เพราะยุคนี้เหตุร้ายภัยพิบัติเนี่ยมันคับขันมันจึงต้องใช้วิธีแบบฉับพลันไงล้างหนี้แบบฉับพลัน ไม่ใช่ป้องกันแบบเก่านะครับล้างหนี้แบบฉับพลัน ก็วันนี้ก็จะ มาร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะอธิบายเรื่องเนี้ยว่าทำไมถึงต้องตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย เพื่อต้านภัยพิบัติเนี่ย เพราะภัยพิบัติเนี่ย ส่วนที่เกิดจากเจ้าหนี้เมื่อเจ้าหนี้หายไปภัยพิบัติก็จะลดลง การจะทำให้โลกสันติภาพอะ โลกเนี่ยที่ไม่สันติภาพก็เพราะว่าเขาต้องชดใช้กันไงเขาจึงต้องทวงหนี้กันแล้วก็ทำร้ายกัน พอเขาไม่มีเวรมันก็ไม่มีเหตุปัจจัยเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้า มันก็จะ ก็สงบลงนะครับครอบครัว ก็จะปองดองเพราะว่าถ้าไม่เอา เหตุปัจจัยออกก็ ปองดองกันไม่ได้เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าเราไม่เอากระแสไฟออกเขาก็จะทำงานเนี่ยเหมือนกัน ฉะนั้นการที่จะทำให้โลกสันติภาพทำให้ครอบครัวปองดองทำให้ สงบอะภัยพิบัติสงบก็ต้องชวนกันตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย เพราะตรงเนี้ย เบื้องบนเมตตาจริงๆ จึงมีคำกล่าวว่าได้รับธรรมะเนี่ยฉุดช่วยคนให้ได้รับธรรมะได้รับนิรโทษกรรมจากพระแม่องค์ธรรมได้นิรโทษเวรจากญาติธรรมพวกเราทุกคน การนิรโทษกรรมนิรโทษเวรก็เป็นอันว่าหมดทั้งสองอย่าง ต่อไปก็มาเริ่มต้นกันใหม่ที่ว่าตอนนี้เรามาเคลียร์เขามาเคลียร์เนี่ย เคลียร์หนี้กรรมหนี้เวรกันนะครับเคลียร์แบบสันติวิธีคือล้างกันแบบนี้ล้างกันแบบสันติวิธี ถ้าล้างกันแบบว่าแบบเก่าว่ามันล้างไม่ได้หรอกเพราะว่า พอทำแล้วมันก็จะเกิดสืบทอดอ่ะ ถ้าเราศึกษาอริยสัจให้ดีๆเราจะต้องเข้าใจว่า สิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยเขาเรียกวิชา ถ้าเรานำมาปฏิบัติได้สำเร็จเขาเรียกวิชา มันวิวอแหวนสระอิชอช้างชอช้างสระอาวิชากับวิชาเนี่ยมันต่างกันนะครับต้องเข้าใจว่ามันต่างกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามบอกเราหลายๆอย่างเนี่ยมันบอกไม่ได้บางครั้งบอกแล้วมันคนก็ไม่เชื่อ เหมือนเรื่องมหาอภัยทานเนี่ย ก็ต้องพยายามบอกต่อไปบอกกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะมีคนที่เชื่อ พอบุญเขาถึงพร้อมเนี่ยเขาก็เชื่อแต่ตอนเนี้ย ถ้าเขาไม่มีบุญนะเราสามารถใช้ใบคำขอใบที่3เนี่ยเพิ่มบุญให้เขาได้เลย ใบที่3คือผูกบุญสัมพันธ์เนี่ยเพิ่มให้เขาเรามีชื่อเขาแล้วอ่ะก็หลายๆคลิปผู้น้อยบอกว่าการอธิษฐานจิตแผ่เมตตาอุทิศกุศล เป้าหมายก็คือเราอยากให้เขาได้รับบุญกุศล แต่การทำใช้พิธีกรรมเป้าหมายก็เหมือนกันนะครับคือเป้าหมายเดียวกันน่ะแต่วิธีการต่างกัน ไม่ได้ลบหลู่กันนะครับวิธีการต่างกัน แต่เป้าหมายเดียวกัน คือถ้า การจะทำให้โลกสันติภาพถ้าใช้แบบเก่า เราก็ต้องรักษาศีล แต่ถ้าเรา ใช้แบบใหม่ก็ต้องตั้งปณิธานมหาภัยทานแก้เหตุไอ้ตรงนั้นป้องกันผล ตรงเนี้ยการจะพูดให้คนเข้าใจเนี่ยยากมาก แก้เหตุ ป้องกันผลนะ มีฝ่ายเก่าป้องกันผลฝ่ายใหม่แก้เหตุเนี่ย มันเป็นสองฝ่ายกันอย่างเงี้ย ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจ แต่พูดถึงว่าถ้าไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ทำไว้ก็ไม่เสียหายอะไร เหมือนคนที่ไม่เชื่อว่าโทรศัพท์เนี่ยสามารถโทรคุยกันได้ต้องใช้โทรจิตเท่านั้น ถึงจะคุยกันได้เนี่ย เราก็ลองได้ลองไปซื้อโทรศัพท์มา แล้วเราก็ใช้โทรศัพท์คุยกันไม่ต้องโทรจิตอะคุยได้ทุกคน ไม่ได้ลบหลู่นักธรรมอาวุโสนะครับตรงนี้เปรียบเทียบให้ฟังเพราะอาวุโสรุ่นเก่าบอกว่าจะต้องใช้วิธีเก่าอะใช้วิธีเก่าก็คือใช้โทรจิตใช้อุทิศบุญกุศล อะไรอย่างนั้นอะอย่างนั้นเก่าแต่ตอนนี้ยุคใหม่เราใช้เครื่องมือไง มันก็เป็นเครื่องมือเนี่ย พระน้อยพยายามสื่อสารถึงการใช้เครื่องมือ ถึงวิธีการ พิธีกรรมใหม่ๆอะ มันมีทั้งสองมุมสองด้านนะครับมันไม่ใช่ตายตัว ฉะนั้นแล้วแต่ใครจะประยุกต์เขาเรียกประยุกต์ใช้ ตอนหลังๆเนี่ยพระอาจารย์ก็มาเมตตาทุกครั้งเนี่ยว่า ลูกศิษย์จะเดินทางก็นึกถึงแต่เรือ ไม่นึกถึงเครื่องบินไม่ถึงรถยนต์ ไฟไหม้ก็นึกถึงแต่น้ำที่จะดับไฟไม่นึกถึงเครื่องดับเพลิงหรืออะไรที่มันใช้ได้รวดเร็วฝ่า เนี่ย คือการใช้ที่รวดเร็วฝ่ามันก็เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยฉะนั้นต้องเปิดใจนะครับไปคุณน้อยพยายามหา เหตุผลมา บอกอาวุโสว่ามันทำได้จริงๆอาจจะพูดวกวนมาเนี่ยต้องพยายามจับใจความให้ได้ จะพูดให้ตรง ถ้ามีอาวุโสท่านไหน คิดว่าผู้น้อยพูดไม่ตรงพูดไม่ชัดเจน กราบเรียนอาวุโส ออกมาพูดครับออกมาช่วยกันพูด ออกมาช่วยกันบอกว่ารับธรรมะเนี่ยมีประโยชน์อะไร ล้างหนี้กรรมล้างหนี้เวรทุกคนจะได้ปลอดภัย ออกมาช่วยกันพูด เพราะว่าการรับธรรมะเนี่ยเขาก็มีว่าเราจะไม่ปิดบังธรรมะไว้มิให้ปรากฏ มันมีปณิธานข้อหนึ่งแล้วก็จะมั่นคงในศรัทธาอีกข้อหนึ่ง เวลาเนี้ย กราบเรียนอาวุโสนะครับไม่ได้ขู่ อาวุโสอ่ะ รู้แล้วว่ามีวิธีการแบบเนี้ยที่ฉับพลันล้างได้ทำได้ แต่อาวุโสปิดไว้ ไม่บอกใครอะ เพราะว่า ไม่บอกใครยังไม่เท่าไหร่ แล้วตัวเองไม่ยอมทำนี่ก็อันตรายยิ่งกว่าอะไรอีกเลยนะครับ คือบางครั้งต้องใช้คำแรง ถ้าไม่ใช้คำแรงอาวุโสก็ยังคิดว่าการเวลาคับขัน รออีกเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าองค์การสวรรค์เก็บแล้วเนี่ยการตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ยตั้งไม่ได้นะครับ เวรกรรมต้องใช้แบบเดิมที่น่ากลัวมาก ใช้เวลานาน ไม่รู้จะกี่หมื่นภพหมื่นชาตินะครับ ถ้าใช้แบบฉับพลันเนี่ยมันมีในยุคนี้เท่านั้นเอง ถ้าไม่รีบทำหรือว่ามัวแต่รักศักดิ์ศรีกลัวว่าไปเชื่อคนต้อยต่ำทางธรรมชั้นสูงฝ่าอะไรอย่างนี้อยู่อะอันตรายมากนะครับ คือพูดลักษณะเหมือนก้าวร้าวนะครับผู้น้อยเนี่ยแต่ตอนนี้จริงๆใจจริง ไม่ได้ก้าวร้าวนะครับอยากให้อาวุโสตื่นให้อาวุโสยอมรับของใหม่ พยายามเปรียบเทียบ ก็อาวุโสอนุรักษ์ฮะอาวุโสไปไหนลองใช้เกวียนเนี่ยอย่าใช้รถอาวุโสก็ทำไม่ได้ จะอนุรักษ์ของเก่าให้ใช้โทรจิตอย่าใช้โทรศัพท์เนี่ยอาวุโสก็ทำไม่ได้ ขอให้อาวุโสยอมรับของใหม่แล้วโลกจะปลอดภัยจะสันติภาพ พี่น้องจะปองดองดีกว่าไหมครับ ถ้าดีกว่าก็ร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันเผยแพร่ ขวัญวิญญาณมหาอภัยทานและก้าวเดินด้วยอภัยทาน ไม่ใช่ของผู้น้อยนะครับผู้น้อยเป็นสะพานบุญ เป็นของซือจุนให้ไว้นะครับเรากราบซือจุนทุกวันนะ แต่ไปเข้าใจผิดว่าเป็นมหาอภัยทานเป็นความคิดผู้น้อยอ่ะไม่ใช่นะครับ เป็นความคิดของซือจุนของพระโพธิสัตว์กวนอิม ของพระอาจารย์นะครับผู้น้อยเป็นเพียงสะพานบุญ ซึ่งทำมาเป็น10 ปีแล้วอ่ะ จึง ถ้าไม่ประจักษ์ผลก็ไม่กล้าพูดแรงขนาดนี้นะครับ ต้องขออภัยอาวุโสนะด้วยถ้าอาวุโสคิดว่าผู้น้อยล่วงเกินผู้น้อยก้าวร้าวอ่ะต้องขออภัยอย่างมากเลย ครับ วันนี้ก็ใช้เวลาอาวุโสมาพอสมควรแล้วนะครับ ช่วยเผยแพร่ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโลกจะได้สันติภาพฐานะเจ้าหนี้ลูกหนี้หมดไปภัยพิบัติลดนะครับวิธีการอื่นฐานะเจ้าหนี้ลูกหนี้ไม่ลดนะครับถ้าทำอย่างอื่นไม่ลด มันต้องตรงประเด็นนะครับ วันนี้ถ้าหากพูดผิดพลาดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยนะครับล่วงเกินอาวุโสขออาวุโสให้อภัยจริงๆไม่อยากจะใช้คำที่รุนแรงขนาดนี้นะครับแต่ยังไงก็ยังต้องขออนุญาตใช้นะครับ ขออภัยอาวุโสแล้วขออภัยอีกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ